เรากำลังรอโบกรถ
โอ้พี่ไม่เอาให้หมดเลยนะพี่เหลือเม็ดเดียว
บอสเราบอสเราบกเรา
แข็งแรงหน่อย ถ่ายทอดสดอยู่
เดี๋ยวดันขึ้นอีกลูก โหเท่อะ หน้าตา
ลูกหน้าเนี่ย
อ๋อเรื่องขึ้นนี่เหรอ ฮะ
เดี๋ยวตุ่มไม่เกิด
หันหน้ามาแล้วพี่เอก หนึ่งสองสาม
เงียบๆจะได้ยินเสียง เครื่องขยายเสียงจะใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยวมอไซค์มาเราโยนเป้ขวางเลยนะ
ใช่ระบบมอเตอร์ไซค์
เอาเป้หนูไปก็ยังดี
ทีนี้เขาไม่มีรถอีแต๊กอ่ะ อีแต๊ก
ไม่มี กรุงชิงนี่ขนมนะ ตัดออกนะคำว่ากรุงชิง
เด็กไปใช่ไหม
ไม่ตัดต่อวิดีโอ ทำเป็น
นะไปบอกไอ้คนตัดเองแล้วให้มันใส่เพลงแล้วกัน
เพลงไอ้นี่นะ ฉันมาทำอะไรที่นี่
พี่เบิร์ด
สาธิตขึ้นเป้เร็ว
เอาตูดขึ้นมาก่อน เอาตูดขึ้นมาก่อนคือการวาง center ก่อน อันนั้นที่เราจะปีนขึ้นไป
ไฮเวย์ไงพี่ไฮเวย์
ไอ้ทางกว้างๆทางเดินสบายๆเดินให้มันช้าๆพอมันหมดแล้วเราต้องไปเดินในทางชันๆ
เป็นค่าขนยาก็ไม่ได้กับเขาเนี่ย
พนักงานขนยา
ลืมอาวุธเลย
โอ้ยเมื่อกี้เกลี้ยงทิ้ง
ต้องรอก่อนคนในคนที่ถือเข้ามาแล้วไม่มา
เจ๊บทเพลงแห่งขุนเขา เครเคร
เรามาแลกเลย แหมเราไม่ดีมาแลกเหล้าอย่างนี้เนี่ย
บอกแล้วไม่ดีดีอยู่แต่ผมไม่กิน
ที่บ้านมีไหม
ฝนตกแล้ว
เราเดินข้ามเขามาหนึ่งลูกพอดีเจอกระท่อมแล้วก็ฝนตก
กระท่อมฝนตกปล่อย
พอดีเราอยู่กันหลายคน
ๆเราก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เราก็เลยมีการทั่วถึงนิดนึง
ไงข้างล่างก็
ใครปวดท้องนั่งได้นะ
นั่งได้
ใครปวดท้องนั่งได้ รู้สึกเราจะนั่งตรงที่รั่วพอดีเลยนะ
ถูกต้อง
โอ้โหนี่รางน้ำ
เอ้า เราอยู่กรุงเทพเหรอ
เสื้อออกก็ได้ ข้างนอกก็เวอร์มาก ฝาแท้ขายได้หรอวะฝาพวกแคนนอนพวกอะไรเนี่ย ร้อนกันนะ นี่ซื้อมา200ไม่เคยซื้อสักทีก็ไม่เคยทำถึง
ถ่ายไปลูก
Take a scene
หนึ่งสอง
อันนี้เป็นศาลพระภูมิ
เดี๋ยวเจอกันครับ ที่ยาจริง
ลุงหันมาเดี๋ยวรูปหนึ่งพี่เอกหลบก่อนเร็ว
นี่อย่างนี้ ว้าว
ลงคะลง
เขาไม่เอา take a scene ไม่
ลงลง
ดีนะไม่กินเหล้าด้วย
คาดหวัง
หนึ่งสองสาม
จะกินอยู่นะ
เหรอแต่เมื่อคืนไม่เห็นกิน
เหล้าไม่อร่อย
ขอบคุณค่ะ
อย่างนี้
แล้วอยู่มีใช้กล้องนิคอนครับพี่อ๋อนิคอนเหรอ นิคอนก็ถ่ายดีนะ
เหลืออีกประมาณ
เคยลองยัง
ไกลปะ
ยังเลยพี่
ชั่วโมง
อีกชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โหถึงกี่โมงเลยเหรอ
เดิน เดินเข้าหมอกไปเลย
แม่ทำไมอธิบายบนแผนที่นี้แม่งคล่องชิบ แม่ง4 ชั่วโมงเดี๋ยวฉับฉับเดี๋ยวถาดสายนู้นไปสายนี้นะ
ประชุมกันไม่ถึง10 นาที
ที่แท้รถเมย์ไม่มีโอ้โห
กูว่าแล้วทำไมมันไม่มากัน
เดินเดินวันหนึ่งยังไม่ได้เจอบ้านคนเลย
กูว่าแล้วทำไมเขาทั้งเขาไม่เข้ากัน
เข้าใจแล้วว่าทำไมทั้งหมดทั้งกองที่มาช่วยเหลือเขาถึงได้ไปแม่สำแลบใช่ไหม
ใครใครจะอยากมาล่ะครับพี่
มันไม่สิ่งอำนวยความสะดวก อย่างดียิ่งเลย
ฟูวิวมันยังไม่ยอมเข้าเลย
โหวิวหน้าเข้านะ
เออเนอะ
โตเรียกเอไหม
เออปั่นเลย
เอป่านนี้อยู่ลมไหนวะเนี่ย เอก็คงประสบชะตากรรมเหมือนเราวะเนี่ยขอยาเนี่ย
ถ้าโฟวิวเข้าขอแบบบั้งเล็กๆแบบว่าไม่ปั่นล้อได้ไหม
ก็มีนี่ของเขานี่
อืม
พอดีเลย80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่วิ่งสบายเลยพี่
หมายถึงวิ่งตามรถใช่ไหม
เข็น
ไม่ได้เดินดีถ้าเอารถมา เข็นกันทั้งตลอดทาง
ก็ยังดีนะเอาของใส่เดินตัวเปล่าอ่ะ
เข็นของไปด้วยใช่ไหม
ก็จะเดินทำไมก็ส่ง
มันดีกว่าตรงไหนวะ
ไม่หมายถึงแบบบางจุด
แล้วจะเดินทำไมเนี่ย ก็รถก็มาซะก็จบ
บางจุดบางจุด
เฮ้ยเราก็ต้องฟันทางแต่ไม่เป็นไรมีดเรามี
ก็จอบมาสักอันนึงนะ
เรามีพลั่ว
เป็นไงครับ พี่ก๊อฟ ไม่ได้อยู่ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วพี่ก๊อฟ ไม่ได้ก็ติดรถเขากลับไปอ่ะ
ไม่ได้พี่ก็อยู่กลางทางแล้วกัน
นั่นแหละ
กอล์ฟพี่รู้สึกว่าของเขาก็บรรทุกมาเยอะนะ มอเตอร์ไซค์เขาก็บรรทุกมาเยอะเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรพี่ก๊อฟใส่ เขายอม
สม ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ 6:20 ค่ะเราใช้เวลาเดินมาจากตรงทางแยกเข้าบ้านกองสุม
เราถึงกองสุมกี่โมงนะ5 โมง
เราออกจากกองสุมใช่
ประมาณ5 โมงแล้วเราก็เดินเข้า
กองสุม
กองสุม แล้วก็กลับมาเก็บเป้
กลับมาที่ปากทางเริ่มออกเดินมาที่บ้าน ที่ถึง
บ้านคิดถึงซึ่งเมื่อก่อนมี3 หลัง
3 หลังตอนนี้ประชากรเพิ่มขึ้นเพราะว่าคิดถึงกันมากเพิ่มเป็น10หลัง
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหมู่บ้านตอนนี้เกือบถึงละ
นี่เหรอ
เอาเหรอเราถึงบ้านคิดถึงแล้วเราจะไปหาบ้านนอน ทางลื่นมากๆต้องระวังตัว
ดูเหมือนจะเดินง่ายค่ะแต่ว่า จับกบกันหลายคนละ
ดินเหนียวมันจะแข็งแล้วก็ลื่น
ประกาศเขาบอกว่ายังไม่ใช่ที่นี่เด้อ
ดีครับชอบยังไม่เหนื่อยเลย
แต่เรานอนนี่ได้ไหม
เอาไฟฉายออกติดไว้เลยนะคะ
<laughs> ได้ไนเทลแน่ๆ
ทุกคนเตรียมไฟฉายเด้อ
The Reception ไปเลยหนทางยาวไกล เดี๋ยวเราจะมาดูบกสรุปงาน
สรุปว่าได้อะไรบ้างวันนี้
ได้ไม่คุ้มเสีย
เสียอะไรไปบ้างได้อะไรไปบ้าง
เสียแรงที่แบกมา เขาเตือนเราได้ไงว่าน้ำร้อนสาดได้ แสงบนก็สาดไม่ได้
บ้านเปิด
บกตีนขาวก็หน้าละ
สัมภาษณ์บกหน่อยครับวันนี้
บกสรุปงานหน่อย
เราจะไม่เขียนรายงานสรุปเราจะโพสต์เป็น YouTube เลยบก
เดี๋ยวก่อนดิ
บอกคุณเหนื่อย
ทำใจร่มๆแหมถ้าเป็นขยันทำงานไม่ได้
วันนี้เราไม่ได้ขยันเลยใช่ป่ะ
เดิน
ดีใจน้ำตาซึม
เดินขาขวิด
เดิน20 กิโล
แม่งแบบ ยกขาไม่ขึ้นแล้วอะตอน
ไม่เป๊ะ
อาหารใส่ท้องเนี่ยหมดวัน มื้อต่อมื้อ กินมื้อเช้าหมดมื้อกลางวัน กินมื้อกลางวันหมดมื้อเย็นกินมื้อเย็นยังไม่รู้ เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
คืออาหารที่เรากินตอนเช้าอ่ะใช้จนหมดเลย
ไม่เหลือบ้างงั้น
พลังงานใช้ได้หมดก่อนเที่ยง
พลังงานอ่ะฮะ
หมดก่อนเที่ยงซะด้วยซ้ำ
หมดตั้งแต่เนินแรกแล้วครับ
โอ้โหเร็วไปไหม
หมดตั้งแต่เนินแรกแล้ว
ก็พี่แนะนำว่าพรุ่งนี้ให้ห่อนะ
แล้วตอนเที่ยงอ่ะหมด
ห่ออะไร
ห่อข้าวไงเดี๋ยวเผื่อหมดก่อน
ประมาณบ่ายสาม
เวลาเหนื่อยมันไม่หิวไม่อยาก
มื้อเที่ยงหมด
มื้อเที่ยงหมดเร็วมากขนาดเขาทานเยอะนะ
กินไง
เขาทานเยอะ
สองถ้วยอ่ะ
น่ารักไปไหม
หมดแรง
เอามีขี้ด้วย
มันจะรักมากขนาดนี้
นอนซบเลยเว้ย
เด็กอะ กี่เดือนแล้ว
เฮียรักแมว
คนมีเสน่ห์ก็อย่างเงี้ย
ฟังไม่ออก
คนรักแมว
ต้องมีล้าม
รักเด็ก
โอ้โห มันเหมือนสัตว์เลี้ยงพี่เอกเลยเว้ย
2 วัน 2 เดือน
โอ้โหแอบอิงบนไหล่
เฮ้ยพุธนี้พุธได้2 วันมั้ง
อือหือ
เด็กเพิ่งคลอด
เขาเพิ่งคลอดเหรอครับ
อะไรเสื้อแดงเหรอ ไหนดูมือสิ ใส่นี่ด้วยอ่ะเจาะหูด้วยว่ะโอ้ย
นี่เจ้าของบ้านที่เรามาพัก นี่ผู้ใหญ่บ้านกองสุมมาส่งเรา
หล่อเชียว ฮะ อาบน้ำกันแล้วเหรอเนี่ย
ถูก
หูเร็วอาบพร้อมกันกับพี่เอกฮะ
เปล่า เปิดรอบตอนนี้ก๊อฟจองคิวอยู่
อ๋อเอาเลยเอาเลย มา ให้ใช่ไหม
ชุดน้องสวยอ่ะ
เอากลับนะ เอากลับนะ
ได้
<laughs> แค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วไม่แบกแล้ว